สวัสดีนะทุกคน นิกกี้เดินทางไปที่ร้าน Sliding Door นะ คือคุณเขาไปเป็นแขกรับเชิญให้พ่อป๋องนะทุกคน เป็นงานแฟนมิทติ้งคุยให้เด็กมันฟัง แต่ว่าหลังจากเนี้ยจะเป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งในงานนะทุกคน เราเอามาให้เพื่อนๆดู
ออกประตูแล้วออกประตู อ่า
การเหรอ เดี๋ยวนะ การเหรอ
ผู้การครับ
เดี๋ยวนะดูเหมือนมึงต้องดูแลมัน
บริการครับพี่
โอ้ยบริการเลย
อย่าเล่นไอ้สัตว์ที่ลูกค้าไอ้ฟ้าให้คนเลยครับ
ผู้บริหารครับ
การเกิดที่อะไร
ผู้บริหารได้ไปครับ
ครับ
ให้เดินตามผมครับ
โอ้ครับขอโทษขอโทษด้วย
รุ่นใหญ่ครับ
สุดยอดครับ
นี่พี่ชายเลยครับพี่ นี่ผู้บริหารได้ไป
อ่า
นี่ดีกว่าแฟนคลับแฟนคลับช่องนะ ชื่อพี่อะไรพี่ ชื่อฮะ
กิมทุยครับกิมทุย
พี่กิมนุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงสองคนก็ไปเคิร์ฟเล่นกับมันนะ
ไม่ใช่
อิมพุย
พี่กิมนุ้ย
ชื่อดีมากเลย
ทำไมถึงชอบนั่นเอง
เอ่อเพราะว่าการให้คำปรึกษาของนันเน็กแล้วก็การที่นันเน็ก
โล
นะนะกิมพุยกิมพุยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคอนเทนต์อยู่ตรงหน้ามึงเล่นโทรศัพท์อะไรสัก
ใจเย็น
เกี่ยวรถอยู่
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ตัวพ่อยังไม่อยู่ตรงนี้
ใจเย็นใจเย็น
มึงเขี่ยโทรศัพท์ใส่หน้าเลย
ใจเย็นไอ้นิกกี้มึงพูดดีๆโม้ก่อนแต่ถ้าไม่ใช่กูอ่ะกูจะมีวันนี้ไหมไอ้เหี้ย
ไม่จริงคือมึง ถ้าผมไม่มาวันนี้ไม่มีคนมา
โอ้โห
เอาแล้ว
กันชัยกันชัยรอ
เมื่อวาน
อยู่
เมื่อวานกูอยู่กับแจ็คเดอะโกส
นี่นี่
กูถามแจ็คเดอะโกสว่ามาไหม
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมาวันแกโอเพนนิ่ง
โอ้ย
แต่วันนี้ไม่มาเพราะเดี๋ยวเจอมึง
วันนี้กูเรียกมันมาก็ได้นิกกี้
โอ้โหบอกไอ้แจ็คไปฉันก็ไม่มา
โอ้โหก็เพราะมึงมาไอ้สัตว์
กูมาให้นะ
พี่เออ
คนอย่างมึงเนี่ยทุกวันนี้ก็เพราะกูไอ้ผมจักรแล้เนี่ยดมจักรแล้มาจากกู
และตอนทัวร์ลงอะตอนทัวร์ลงกูอะ
มึงอยู่ไหน
ตอนทัวร์ลง
มึงอยู่ไหน
ตอนกูโดนจักรแล้ทัวร์ลงกูอะกูโทรหามึงอะ มึงไม่เคยรับสายกู
กูเด็ก กูเด็ก แค่เขาโทรมาแล้วกูบอกไม่รู้จักมึงนั่นเอง
โอ้ ผู้ใหญ่ในวงการคนเดียว
พี่
พี่โทรมาของานกู
กู มึงเป็นคนโทรให้กูไปแจมรายการนั้นรายการนี้คนอย่างมึงไอ้นิกกี้
นี่นี่อันนี้ กูพูดความจริงเลยแล้วกันต่อหน้าคนเลยปกติพูดในไลฟ์ไอ้ที่นี่ก็ปั่นคนไม่ก็จิตอ่อนเชื่อมันตอนทำคุยให้เด็กมันฟัง กูคุยกับปิงปองว่าเฮ้ยอยากจะทำคุยรุ่นแปดศูนย์เก้าศูนย์กูพี่ปิงปองพี่ปิงปองบอกว่าเฮ้ยเอาพี่หอยมาสิกูบอกว่าเฮ้ยเอาพี่ป๋องมาดิคนข้างบ้านกัน ก็เถียงกันไปเถียงกันมาก็เลยสรุปเอามาทั้งสองคนเลยแล้วกันเพราะตอนแรกเราคิดรายการแค่สองคนอาจจะเป็นเน็กกับใครสักคนหนึ่งปรากฏว่าได้มาสามคนเสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยกูไถสกูตเตอร์จากหมู่บ้านกู ไปหน้าหมู่บ้านมันซึ่งติดกันเฮ้ยพี่จะมีรายการแบบนี้แปดศูนย์เก้าศูนย์ พี่ป๋องว่าไงไหม โอ้ขอบคุณมากเลยเนี่ยไอ้เป็ดน้ำไอ้ปลาวาฬก็ยังเล็กอยู่
โอ้ยนะ
โอ้นี่เออก็ตอนในพิธี
นะ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ ยี่ฟังหน่อยนะกูเพิ่งบอกว่ากูป้องกัน กูไม่ได้บอกว่ากูจะออกมา
โอ้ยไอ้น้ำ
ธนาด้วยนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปเล็บนะบนจอให้
แฟนไม่เล่นนะแฟนไม่เล่นแฟนไม่เล่น
เอาไก่มาเอาไก่มา
เป็นเพื่อนกันไม่ได้จีบอะไรเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
โอ้ยน้ำแม่งชั่วว่ะ
เออ
แม่งชั่วว่ะ
แล้วจีบจริงนะเขียนมาเลย คุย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  ไอ้ไอ้ไอ้ปิว
ให้ฟิวไปเลย
เอา ไอ้แม่ปิวลูกแบบทองคุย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 
เฮ้ย เดี๋ยวมันฟิวเดี๋ยวมันฟิว
ปิวเลยคุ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 ย
แต่ แต่ตอนนี้พี่ว่าสนุกสนานกันดี
คุย คุย
เดี๋ยว
กว่า
เดี๋ยวมันฟิวเดี๋ยวมันฟิว
แม่ ปิวเลย
ลอยเขาจะได้ฟังกัน
คุยคุยคุย
เดี๋ยวมันฟิว
ปิวเลย
เดี๋ยวมันฟิว
อย่างน้อยอย่างน้อยถ้าชิบหายมารู้กันแค่นี้ กันมาก แต่ด้วยอีโก้ด้วยความเจ้ายศเจ้าอย่างทำให้ทั้งคู่ชอบด่ากันเสมอ แต่ลึกๆแล้ว นี่นี่ดูสายตาสายตาของนายน้อยที่มองไปกับพี่ป๋องนั้น
เอาจริงๆแป๊บนึงนะพอเป็นเด็กหนุ่มอ่ะคุกเข่าไปกับชายแก่อะกระเทยมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
ละลายความแข็งกระด้างเลยฮะ จะดีอยู่แล้วจะดีอยู่แล้ว
ผิดผิด posture ผิดไปนิดนึงเผื่อคิดถึงตอนเขาแคปเป็นภาพนิ่งไปด้วยนะเออ
ขอเสียงให้กับนิกกี้
การ
คนตื่นทำไหนใครนี่ไงบ้าป่ะ ไม่ใช่
คนละคน
ไม่ใช่
คนละคน
ตายแล้ว
โคตรเหมือนโคตรเหมือนเลย
ใช่ป่ะ
โคตรเหมือน
ไม่ใช่พี่
ใช่ป่ะเจ้าหัวแสง
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
คนละคน
อ๋อหล่อนะ
มีตาไวซะด้วย
คนตื่นทำมันต้องแดกเบียร์เขาหยิบ
ขึ้นเตียงแล้วนอน ทำไม่ดีระวังเติมหมอนต้องจำเอาไว้ ต้องจำเอาไว้ ชอบชอบใคร
แล้ววันนี้นะทุกคนตอนดึกๆ คุณเขาก็ออกไปหลั่นลาชิวๆ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย